สวัสดีค่ะ วันนี้ลินจะพาทุกคนมาทำบัวลอยกันนะคะ บัวลอยสี่สีค่ะ ไปเริ่มทำแป้งบัวลอยกันก่อนเลยนะคะ เราจะใช้ฟักทองนึ่งสุกนะคะ ผสมกับแป้งข้าวเหนียว นวดให้เข้ากันนะคะ ฟักทองเขาจะมีเนื้อที่นุ่มอยู่แล้วนะคะ นวดกับแป้งแล้วก็จะได้เนื้อแป้งที่นุ่มเนียนสวยเลยค่ะ นวดได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราไปทำส่วนของเผือกค่ะ นำเผือกที่เรานึ่งนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ เผือกของเรานะคะ ต้องเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเผือกของเราจะแห้งค่ะ แล้วก็ทำการนวดนะคะ ค่อยๆนวดค่ะ ถ้าเกิดเขายังแห้งอยู่เราก็เติมน้ำไปได้ค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาต่อด้วยใบเตยกันนะคะ เทน้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ เราจะค่อยๆเทนะคะ นวดจนเนื้อกับแป้งเข้ากันดีค่ะ ปริมาณน้ำนี่เราจะบอกสัดส่วนที่ชัดเจนไม่ได้นะคะ เราต้องค่อยๆเติมค่ะ เหลวไปแล้วก็เติมแป้งนะคะ แต่ถ้าเกิดหนืดไปเราก็ค่อยเติมน้ำนะคะ ส่วนอัญชันก็เหมือนกันค่ะ เติมน้ำแล้วก็นวดพอแป้งและน้ำเข้ากันดีนะคะ เนื้อก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็มาทำการปั้นนะคะ ขนาดตามชอบเลยนะคะ จะลูกเล็กลูกใหญ่ตามชอบเลยค่ะ โดยเราจะโรยแป้งข้าวเหนียวไว้บนถาดนะคะ เราก็ปั้นเสร็จแล้วเราก็วางไว้บนถาดได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้บัวลอยของเราเม็ดติดกันนะคะ พอปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกระจายลูกเม็ดบัวลอยของเรานะคะ แล้วเราก็ไปทำการตั้งไฟค่ะ ตั้งให้น้ำเดือดเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำเม็ดบัวลอยของเรานะคะ ลงไปต้มค่ะ ต้มจนบัวลอยของเราสุกนะคะ เวลาบัวลอยสุกนะคะ เม็ดเขาจะลอยขึ้นมาด้านบนนะคะ ตอนนี้บัวลอยของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้มอีกสักพักค่ะ แล้วเราก็นำขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ ค่ะ ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ มาทำน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายเข้ากันดีนะคะ ค่ะ พอทุกอย่างละลายแล้วนะคะ เราก็ทำการเติมตัวกะทิได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการคนนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนจนกะทิของเราเดือดนะคะ เดือดแค่ขอบกระทะเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องถึงกับเดือดพล่านนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำบัวลอยของเราอะค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ต้องสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ตักใส่ลงไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคนค่ะ ให้กะทิของเรานะคะ ร้อนขึ้นมาอีกสักพักนะคะ แล้วก็ทำการปิดไฟนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ
นี่เป็นอัญชันกับใบเตยนะคะ อืม อืม หอมมากเลยค่ะ หอม หอมใบเตย หอมกลิ่นอัญชัน